มาพี่น้องขายรถพี่น้อง ใครสนใจนี่ สตาเลียนรถคลาสสิก จอดไว้ซื่อๆพี่น้องบ่ได้ใช้ สตาร์ทบ่ติด จอดโดนหลาย อาจสิซ่อมแหน่นิดหน่อยนั่นแหละ จอดไว้อยู่ ห้าเดือนแล้ว ใครสนใจ ติดต่อเฟซเฟซนี่เด้อพี่น้องนี่ เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆสภาพ เรือนไม้ รถมือหนึ่งป้ายแดงพี่น้อง รถมือหนึ่งป้ายแดง รถเพิ่งผ่อนงวดเพิ่งเบิดพี่น้อง สตาร์เลียนสองร้อยห้าสิบซีซีรถคลาสสิกพี่น้อง เดี๋ยวราคายัง เดี๋ยวจังสิลงมือใหม่พี่น้อง ใครสนใจรถคลาสสิกติดต่อได้เด้อพี่น้อง นี่ทะเบียนก็มีนี่ ภาษีต่อไว้เรียบร้อยแล้วหกเจ็ดศูนย์พี่น้องปีหกเจ็ดทั้งเบิด เล่มเอกสารพร้อมชุดโอนมีเรียบร้อยแล้วใครสนใจติดต่อได้เด้อ รถมือเดียวป้ายแดงมือเดียวป้ายแดง สองร้อยห้าสิบซีซี ดิดหน้าดิดหลังพู้นเด้อพี่น้องนี่นี่ ดิดหน้าคู่ จาน ดิดคู่ ข้างหลังก็เออข้างหลังก็เป็นดิสนี่ ดิสเบรก บ่แม่นดรัมเบรกเด้อดิสเบรกเลยนี่ฮะพี่น้อง โช้คอัพ อย่างดีไปแล้วนี่ สภาพเดิมๆเลยพี่น้อง
ใส่ละสามแล้วมั้งเนี่ย
ใครสนใจติดต่อได้เด้อพี่น้องนี่นี่
เอาผ้าออกใส่ตะกร้าไว้เดี๋ยวแม่วันจะต้อง
รถมือเดียวป้ายแดง ใครสนใจติดต่อเด้อ เดี๋ยวสิเอาไป ล้างทำความสะอาดไว้พี่น้อง สวัสดีครับ